สัตว์บุกรุกท้องถิ่นที่แย่ที่สุดในโลก ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราจะไม่ยอมแพ้แค่นี้เราต้องว่ายไปให้ถึง เชื่อ สาระตั้มสวัสดีครับ คนหลงรสอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ถือว่าขอรับคำท้าแล้วกันอย่างที่เราชอบบอกในรายการเราอยากให้ทุกคนออกจาก comfort zone ลองอะไรใหม่ๆ ยิ่งคุณหลงไหลในเรื่องของรสชาติเนี่ยคุณน่าจะอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเสริมองค์ความรู้วันนี้เนี่ยก็รับคำท้าจากพี่วุฒิสาระตั้มจะลองเป็นพ่อค้าขายส้มตำในตลาดนัดหนึ่งวันไม่เคยทำงานเป็นพ่อค้าส้มตำมาก่อน แต่ทีนี้เนี่ยก็จะคิดเมนูพิเศษไปตรงนั้นด้วยเพื่อที่จะทำเป็นเมนูหลักที่ผมจะขายนะครับแน่นอนสไตล์สาระตั้มตกเองนั่นเองพอเนี่ยเราจะอยู่ดีๆไปซื้อวัตถุดิบมามันอาจจะดูง่ายไป ทุกคนอยากเห็นผมลำบากใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาตามหาวัตถุดิบเมนูหลักที่ผมจะใช้ทำส้มตำของผมจะเป็นหอยเชอรี่นั่นเอง ซึ่งเป็นหอยนะครับที่ผมรู้สึกว่ามีหลายเหตุผลที่เราควรจะกินเป็นสัตว์บุกรุกท้องถิ่นจะไปจับหอยเชอรี่เนี่ยก็ขอองค์ความรู้ของวิถีบ้านๆนะกันนะผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะคิดถึงกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขากันเลยไป สวัสดีครับโอ้คิดถึงคิดถึงกอดทีไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานโอ้สวัสดีครับสบายดีนะครับพี่สบายดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหมอาจารย์บอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงครับพี่ถึงครับ สวัสดีครับ
ทีมสุพรรณโอ้ไม่เจอกันนาน
สวัสดีครับ
สามครัวหัวสุพรรณแต่มากันสี่คนอ้าวต้องเป็นต้องเป็นสี่ครัวก็ยังครับ
สามครัวบวกหนึ่งครับ
ครับพี่บอกหนึ่งด้วยโอเค ซึ่งผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องจับหอยเท่าไหร่พวกพี่นี่มีไหม
เยอะ
หอยเชอรี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดถึงหอยด้วยกันนะครับเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคแล้วทำไมถึงจะจับหอยต้องนัดผมมาตอนโพเพอย่างเงี้ยเราจะไปจับหอยแถวไหนกัน
แถวคลองครับ
เอ้าไม่ได้
หอยมันขึ้นกลางคืน
เห็นตอนแรกพี่บอกปกติพี่ไปแถวในตัวเมืองสุพรรณอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับอ๋ออ๋อใช่
เสือไปกับไปไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปที่อ่าเป็นคลองใช่ไหมครับเพราะว่าหอยเชอรี่ตอนนี้ในนาเหมือนว่ายังตัวเล็กอยู่ก็อาจจะมียามีอะไรคลองเนี่ยอาจจะบริสุทธิ์กว่า
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับ
ยังไงเดี๋ยวอาจจะขอไปขอองค์ความรู้จากพี่ๆก่อนกันว่าหอยเชอรี่เนี่ยวิถีบ้านๆจานบอมจานอาดจานอาดผสมกันนะเอามาอีกรอบหนึ่งนะจานบอมจานนาดจานอาร์ตจานนัดนะครับจับกันยังไงแล้วก็ทำยังไงที่จะกำจัดพวกพยาธิหรือว่าเอาเนื้อมันออกมาให้ปลอดภัยพวกเราก็น่าจะมีวิธีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับทำไมอาจารย์บอมยังไม่เติมของนะครับทำไมนี่ยังไงโอเคแล้วเดี๋ยวก็เจอกันที่ คลองหาหอยเชอรี่กันไป
บาย
โอเคก็มาถึงแล้วนะครับ location โอ้บรรยากาศสวยงามดูพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ไม่ธรรมดานะครับตอนนี้แหละอาจารย์บอมชี้เป้ามาแล้วเป็นจุดที่เราจะหาหอยเชอรี่กันมาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นภาคกลางคืนก่อน ยังไงครับแป๊บนึงใส่ <laughs> หลอดไฟมันหล่นแป๊บนึงนะ เย้ นี่นะ โอ้ยโอ้ยตกใจ หรือว่าใครแซว
มาด้วยกันพี่มาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกันโอเคมาด้วยกันนะโอเคครับไหนอาจารย์บอมขอขอ briefing หน่อยว่าหอยน้องเชอรี่ ไม่ดีว่ะเออไม่ได้ไม่ได้คุณเติมคำว่าน้องกับหอยด้วยกันไม่ได้มันไม่ work โอเคหอยเชอรี่ครับเราจะหากันยังไงอาจารย์บอม
ที่ว่าหาได้ง่ายๆก็เนี่ยครับประมาณเนี้ย มันจะอยู่ส่วนมากจะอยู่ตามดงผักป่องมากกว่า
อ๋อนี่คือผักป่องเหรอครับ
ครับผม
อ๋อโอเคดูทรงแล้วเนี่ยกางเกงผมลงไม่ได้แน่เลยเรายกพื้นที่สื่อให้จานอาร์ตจานอาร์ต
นี่ครับรอแล้วครับ
นี่ นี่ พร้อมยอมซะที่ไหนจานอาร์ตคิดอะไรไว้แบบในเรื่องของเทคนิคในการลงไปจับหอยเนี่ย มี
นี่ครับ
มี
นี่ครับ
โอเคได้หนึ่งฮาเงียบเงียบอันนี้เรียกว่าเงียบเงียบแต่ต่อยดักของจริงโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกางเกงแวบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเราจะไปทำส้มตำ หอยเชอรี่เนี่ยเริ่มจากการหาหอยกันก่อนไปครับ
ขอที่มาของหอยเชอรี่หน่อยครับ
ที่มาของหอยเชอรี่ โอ้ที่มาของหอยเชอรี่นึกโอ้ตอบไม่ได้ครับอันนี้
เชฟโจ้ครับขอที่มาของหอยเชอรี่หน่อยครับ
ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย
นั่นน่ะดิจำได้เลยผมดูประวัติมันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ชอบวิ่งไล่จับกันมันจะมีอยู่มีหนูนาอยู่ตัวหนึ่งชื่อทอมมั้ง
อืม
เออแล้วก็เนี่ย อ่าหอยนี่แหละชื่อเจอรี่
อืม
สองตัวเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมๆกันคอยชิงดีชิงเด่นเดี๋ยวทอมแกล้งเจอรี่เดี๋ยวเชอรี่แกล้งทอม
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยพอสืบประวัติไปไปมาๆเขาเอาไปทำเป็นการ์ตูนที่เราดูอยู่ทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ใช่
โอเคครับอาจารย์บอมไหนหลุมหลุมหลุมหอยเชอรี่ไปอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม อยู่ตรงนู้นครับตรงตรงผักป่องนู้นครับ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นครับ
โอเคเอามาเน็ต งานลำบากว่ายไปเลยอาจารย์บอม
ฮะ
ว่ายไปเลยเหรอ
เดินลงไปก่อนก็ได้ครับถ้าว่ายไปข้างบนเรื่องว่ายไม่ได้เดินลงไปก่อนก็ได้ครับถ้าว่ายไปข้างบนเรื่องว่ายไม่ได้
ครับงานลำบาก หาหอยมาโกโปรนะครับอ่ะ
ไปไป
ของที่สะอาด อ่าใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้หนึ่งทางแล้วเอา
ก็หัวหน้าทีมไม่ลงมาล่ะ
อ๋อลงไม่ได้ครับอุปกรณ์เยอะครับ
โอ้โห
อ่าเราเราไปนำร่องให้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์บอมก็ร้องไงก็ต้องข้ามไป
โอ้แล้วบอกไม่ลึกโคตรลึก โอ้โหนี่ยังไม่ถึงนะเนี่ย
บอมไปดิเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยถึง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 นี่ครับเนี่ย
บอมไปดิ
ไม่ไปฝั่งนู้น
เออ
บอมอ้าวไม่ไปฝั่งนู้นล่ะ
โอเค ก็ก็ไม่จะบอกไม่ลึกก็เหมือน
โอ้โห
<laughs> ไม่ลึกครับนี่คือไม่ลึกครับ
บอมแล้วแกไม่ลงมาแล้ว
โอเค เอ้ย เอ้ย
อ้าวแล้วแกข้ามยังไง
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
แล้วแกข้ามยังไง
ก็ผมก็ขับรถเข้าไปฝั่งโน้นเลยครับ
เอ้ย เอ้ย
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
อ้าวเดี๋ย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 วยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถข้ามได้เหรอ
ขับรถข้ามได้ครับ
แล้วไม่บอก
เอ้าแล้วพี่ให้ผมมาทำไม พี่ให้ผมมาทำไม
เอ้าไม่มีใครถามผมเลย
ทำไมอาจารย์บอมเป็นคนอย่างนี้
นานๆทีครับ
ตายละอาจารย์บอมนั่งสบายผู้บริหารลงมาว่ายอยู่ในคลองก็ได้ เอามา
ไม่ได้วะ
เราจะไม่ยอมแพ้แค่นี้เราต้องว่ายไปให้ถึงโอ้ไม่โคตรลึกเลยว่ะ
ออกซ้ายออกซ้าย
นี่ต้องเข้าริมนี่ เราจะเจองูไหมเนี่ยผมเริ่มกลัวละ
ออกซ้ายเข้าฝั่งเลย
ออกสายก็ฟังเลยครับ สายแหวกผักปองไว้อะ
อ่า
เอาอาร์ตเลยเหรอ
นั่นแหละ
อาร์ตไม่เก่งวะ
สู้ๆครับเจองูบอกด้วยเจองูบอกด้วย
ถึงแล้วพี่
ทำไมผมยังไม่ถึงทำไมผมยังไม่ถึงเราก็ตัวเท่ากันไม่ใช่หรอเจอแล้วเจอแล้วโอเค ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เราเหมือนแบบคนแหกคุกหาทางออกใต้เคยดูหนังไหมครับแหกคุกก็หาทางออกใต้ท่ออะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้ไม่น่าใช่หอยที่เราตามอยู่แต่หอยเต็มเต็มเท้าผมเลยฮะ
ฮะอะไร
ดูตรงที่ชอบฟอกไว้ว่างๆถ่ายตะลิ่งนะ
อ่าอาจารย์บอมเขาเกริ่นว่าเขามีทิ้งกับดักให้เรานะครับเราจะได้พอหาได้มันปลอดภัยจริงเหรอครับเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่อะผมถามจริงๆ
ไม่รู้ครับ
เอ้าเอ้า
อันนี้ก็ไม่มั่นใจ
ตายหาครับแม่หม่อมแม่รู้นี่กูตายได้ โอ้ย ผักตบ เราจะหาหอยเชอรี่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไปเรา
เป็นไงบ้างจานบอม
ก็สะใจครับสะใจครับ ไปไปนะ เราน่าจะปล่อยเข้างมกันไปก้อนห้ากันไปก้อนแล้วเราไปดูกับดักที่เราวางไว้ดีกว่าแล้วก็มากวดเข้าเนาะ แล้วก็ไปได้กันว่าได้กันไหม
เจอแล้วครับ
นะอันนี้ไข่นะครับอ่าใครไม่เคยเห็นเหตุผลที่หอยเชอรี่เนี่ยเขาได้ชื่อว่าหอยเชอรี่ก็มาจากตรงนี้แหละเห็นไหมจะเห็นว่าเขาออกไข่เนี่ยเป็นสีชมพูนวลเหมือนลูกเชอรี่เลยนะครับไว้เดี๋ยวจับตัวได้เดี๋ยวผม มาสาระให้ฟังว่าทำไมเราควรกินหอยตัวนี้แล้วมันแย่ไงอ้าวมาแล้วหนึ่งตัวจันนัทนี่ทันทันสองตัวไซส์ยังเล็กอยู่อย่างนี้เขากินกันยังครับ
น่าจะได้นะ
อ้าวนี่เจออีกตัวครับ
นี่
นี่ใหญ่หน่อย
นี่เฮ้ยไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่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  โอ้จะบอกว่าคันอ่าได้อีกตัวละ จะบอกว่าตอนนี้นะครับคันขยเยอะมากคนอื่นคันเหมือนผมไหม
ทันครับ
ผมโคตรคันอะตอนนี้ทำไมน้ำคลองมันคันขนาดนี้ อ๋อคันต้นหญ้าอาบน้ำจะหายไหมครับ
น่าจะหายครับ
น่าจะด้วยเยี่ยม
ได้กันไหม
โอเค เราพอได้แต่ว่าด้วยสถานการณ์อยู่ตอนนี้อาจารย์บอมไปเก็บกับดักที่อาจารย์บอมทิ้งไว้ผมจะพุนละตอนนี้อันนี้ต้องมาถ่ายด้วยกัน
โอเคครับผม
จริงเหรอมึง
พี่มาทางไหน
ฮะ
พี่มาทางไหนกัน
ทางนู้น
ทางโน้นงั้นพี่ก็ต้องกลับทางโน้นเลยครับพี่ก็ต้องกลับทางโน้นเลยครับ
เดี๋ยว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 อาจารย์บอมไม่ต้องก็ได้บางอย่างเว้นไว้บ้างก็ได้งั้นเอากับดักอยู่ไหนครับอาจารย์บอม
อยู่ ถัดไปหน่อย
เอาอาจารย์บอมไม่ลงเหรอ <laughs> สักงั้นแหม่
สะใจมากสะใจมาก
จ้า มีความสุขกันสิ แม่งกดไลค์เยอะๆนะเว้ย
มีใครหลอกให้หลอกให้สาระตั้มว่ายน้ำข้ามคลองมาหาหอยในดงผักกองได้อะ
โอ้ชีวิตกูจะบอกว่าตอนนี้ติดติดอะไรครับ <laughs> ติดขี้เลน ไม่ติดใจแน่นอนอะบอกเลยครับไม่ติดใจแน่นอน
เราอยู่ฝั่งนู้นครับ
ฮะ
ฝั่งนู้น
ให้ว่ายน้ำครับว่ายน้ำไปต่อ
อ๋อเดี๋ยวขับรถไปก็ได้ครับ
เออขอมือไปโอ๊ย แหวะ โอ้ยโอเคครับทางนู้นเขาก็เตรียมย้ายโกครับเดี๋ยวเราย้ายโกไปที่กับดักตรงเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มีอยู่กระจิกกระจ้อยผมว่ายทำไมวะ
ความพยายามครับ
จ้าฮะออกจาก comfort zone ไปให้สุดจะทำส้มตำมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะแค่ครับไปอาจารย์บอมเดี๋ยวเออผมยุงกัดตายก็ได้ไป
ไม่ไม่พี่เอารถมาพี่รถพี่อยู่นู่น
เออพี่อยู่ไหนไป
อ่าถึงที่หมาย
แม่ แม่อาจารย์บอมถ้าตรงนี้มันดักไว้เยอะแล้วอ่ะทำไมเขาไม่มานี่ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวโหลไม่ได้ครับเดี๋ยวยอดวิวไม่ขึ้น
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับไปดูกับดักเลยนะครับ
ครับไปดีกว่าครับ โอ้โห Happy Birthday จริงเหรออาจารย์บอม
จริงครับ
สายออกมาเฮ้ยไม่
นี่มีมีรอยรอย
ชอชอ
ครับคือกับดักผมโอ้โหข้างนอกยังมีเลยครับเนี่ยดูดิ
นี่
ข้างนอกก็มีด้วยนะ
ดักมาอย่างเต็ม
ข้างนอกก็มี ลงหน่อยก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่ลงน้ำลงแล้วนะขาหนึ่ง
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับอาจารย์บอมถ้าถ้าจะขนาดนั้นอ่ะโอ้ยอาจารย์บอมผมขอโทษ เอาละจะโดนหอยละ
เอาดิ
ตอนนี้
ยกยก
จะโดนหอยละอ้าวแกล้งผลักเขาตกน้ำอย่างเงี้ยแม่งไม่ยอมตก เดี๋ยวเราตะกล้องตะกล้องตะกล้องกล้องกล้องแพงกล้องแพงกล้องแพง
โอเคได้อยู่ได้อยู่
นะครับกับดักหอยเชอรี่ของเราโอเคตอนนี้เยอะกว่าหอยก็ยุงเนี่ยครับแต่ดูจากผลผลิตที่รออยู่เนี่ยโหบานเลยเชิญอาจารย์บอมเปิดอันนี้เรียกว่าไงนะขออีกรอบหนึ่ง
ตุ้มครับ
อ้าวเขาไม่เรียกไอ้โง่เหรอ
ไม่ครับไอ้โง่จะเป็นเป็นห้องแถว
ไอ้โง่ไอ้โง่จะเป็นแบบนี้ ไม่อะไรเลยอันนี้เรียกตุ้ม
ครับผม
เป็นเทคนิคของภาคอีสาน
ครับผม
อ่าในการหาอะไรบ้างครับปกติ
ดักปลาดักปูดักได้ทุกอย่างครับ
อ๋อซึ่งเราจะเปลี่ยนสิ่งที่เราหาเนี่ยเห็นอาจารย์บอมเกิดมาเป็นพี่เหยื่อใช่ไหม
ครับผม
อ่าดังนั้นจะดักหอยเชอรี่ครับต้องใช้เหยื่ออะไรบ้างอะ
เครือขี้กาครับ
ไม่บอกหอยขึ้นมาดีกว่ามาเปิดตัว ตุ้มหาหอยของเรา
ได้ทั้งปูได้ทั้งปลา
เต็มเลยมีทั้งปลากระดี มีทั้งปูนานี่ปูนาปีนอยู่ข้างบนไฮไลท์ของเราครับไหนอาจารย์บอลเอามือเข้าไปให้ปูหนีบให้ดูหน่อยสิ
อ่ะฮะ
เพิ่มวิวเพิ่มวิวเพิ่มวิว
เราเราเรามาหาปูไม่ใช่เหรอครับเอ้ยมาหาหอยไม่ใช่เหรอ
เพิ่มวิว เฮ้ยแต่ตอนนี้ปูดองเวเปอร์ส่งเรือทั่วประเทศนะอุ้ยไม่เกี่ยวอะไรเลยเออว่าก็ลืมอะไรแอลลืมเอาปูดองมาฝากพี่ๆเขาเฮ้ยไม่เป็นไรส่งในทั่วประเทศเดี๋ยวส่งมาให้ฝาก
ครับผม
ว้าวนี่แหละเตรียมการ
นี่
แต่พี่จ่ายตังค์นะครับ
เฮ้ยไม่สิมาโอเคครับไหนอาจารย์บอมขอหอยเชอรี่ตัวแป้งๆใหญ่ๆหอยที่อาจารย์บอมว่าสวยๆอ่ะ
จะสวยสุดแล้วมั้งครับ
นี่ตัวแม่เอกันนะครับโอเค มาเดี๋ยวผมมาสาระเรื่องหอยเชอรี่ให้ทุกคนฟังกันหน่อยดีกว่าเอกลักษณ์ปกติเนี่ยหอยพื้นบ้านเราอ่ะอ่าผมไม่ค่อยมั่นใจว่าอันนี้เป็นหอยพื้นบ้านหรือเปล่าแต่มันจะมีหอยปังและหอยของไทยเนี่ยก็จะมีหอยโข่งแล้วก็จะมีมาตัวเนี้ยหอยเชอรี่สาระนิดนึงใครรู้สึกว่าสาระเยอะพูดเยอะน่าเบื่อข้ามตรงนี้ไปก็ได้หอยเชอรี่เนี่ย Golden Apple Snail อ่าความจริงเนี่ยมาจากประเทศอเมริกาใต้นะครับหอยพวกนี้เป็นหอยเขตร้อนที่ตอนแรกถูกนำเข้ามาเนี่ยมาอยู่ในเรียกว่าการเลี้ยงไม้น้ำปลาสวยงามคล้ายๆปลาซักเกอร์เลยเขากลับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ติด top สัตว์บุกรุกท้องถิ่นที่แย่ที่สุดในโลกนะครับเขาเป็นสัตว์กินพืช
ครับผม
ก็ดูไม่อันตรายอะไรแต่ว่าเขากินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหอยที่กินเก่งมากในหลักไม่กี่เดือนผมจำไม่ผิดประมาณ สอง เดือนอะอยู่ถึงวัยเจริญพันธุ์ได้แล้วถ้าเป็นไปได้ไม่เจอยาไม่เจออะไรอยากให้ทุกคนอะมาช่วยกันหัดกินเพราะถ้าเรากำจัดมันได้อะมันจะไม่ไปทำลายนาซึ่งแน่นอนนะครับประเทศเราเน้นการขายข้าวถ้าเราช่วยกำจัดไอ้ตัวนี้ได้อะการทำงานก็จะคล่องแคล่วขึ้นผมอยากเอาไปประยุกต์ทำเมนูสาระตำเดี๋ยวสูตรเนี่ยผมขอปรึกษาอาจารย์บอมก่อนที่จะไปปรึกษาพี่วุฒิอีกทีหน่อยแล้วกันก่อนที่เราจะเอาไปทำส้มตำได้เนี่ยเราต้องแปลสภาพเขายังไงยังไงตอนนี้เนี่ยผมว่าเราขอเปลี่ยนกลับไปทำที่บ้านอาจารย์อาร์ตได้ไหมก็ไม่ต้องทำตรงนี้ก็ได้เนาะเนอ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 ะตอนนี้ทุกคนคันขยเยอกันหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราว้าไปที่บ้านพี่อาจารย์อาร์ตไปครับไปปุ๊บ เละ เละไม่เหลือ โอเคครับตอนนี้เรากลับมาที่ บ้านของจานอาร์ตนะครับรบกวนหน่อยนะครับรบกวนหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ เริ่มจาก step การล้างหอยที่จานบอมขอถามหน่อยได้ไหมว่าปกติเนี่ย step มันต้องทำอะไรนานไหม
ก็ถ้าต้มสองรอบก็นานครับ
โอเคงั้นผมฝากด้วยผมไปอาบน้ำก่อน <laughs> อ่ะก็จริงขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งแต่โอเคเดี๋ยวเรามาให้ทีมสุพรรณให้สาระเรื่องว่าพอได้หอยเชอรี่มาสดๆเนี่ยครับต้องทำยังไงที่จะสกัดเป็นวัตถุดิบชั้นดีเหมาะกับการเอาไปทำตำป่าของเรานะครับ ตอนนี้เราจะแบ่งทีมมาทำงานนะครับเดี๋ยวอาจารย์บอมช่วยเป็นคนล้างหอยไปก่อนแล้วกันน่าจะเป็นคนมีประสบการณ์อาจารย์หน้าอาจารย์อาร์ตเดี๋ยวจะไปช่วยกันเป็นผู้ชายมีไฟโอเคก็ส่วนผมเองเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนคันตัวแล้วเนี่ย
นี่คือที่เราจะเลือกมาให้สาระตำเขาตำทำเมนูขึ้นมานะครับ ว่าไม่รู้เขาจะตำอะไรแต่ที่เหลือจะให้สาระตั้มเอากลับไปทำเมนูที่กรุงเทพนะครับผม เราก็จะมีตะไคร้มีข่าแล้วก็เกลือป่นนะครับใส่เยอะได้เลยไม่ต้องกลัวเค็มต้มครั้งแรกต้มครั้งสองก็จะอีก อย่างหนึ่ง
ไปอาบน้ำมา fresh หน่อยนะครับก็โอ้ตอนนี้ยุงนี่หามเลยแต่ก็เป็นไฟบังคับนะครับเพราะว่าเวลา หาพวกหอยเชอรี่เนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้อาจจะลืมบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็อาจารย์มอกระซิบมาที่เราต้องมาโพเพเนี่ยก็เพราะว่าหอยอ่ะพวกเนี้ยเขาจะขึ้นมาในช่วงเงียบๆช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ก็เช้าตรู่ไปเลยวันนี้เราก็เป็นเลยเป็นงานกลางคืนนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้เริ่มหอมกลิ่นตะไคร้ละที่เขาอาจารย์บอมน่าจะรู้ว่าหอยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เนอะนะโอเคก็เดี๋ยวรอชมกันครับว่าหอยเชอรี่ที่เราหากันมาจะเป็นยังไง
อ่าโอเคครับนี่คือต้มน้ำแรกนะครับเราก็จะมาล้างหอยก่อน เราล้างเสร็จ เป็นวิธีแล้วเราก็จะไป แคะเอาตัวหอยออกจากเปลือกมันนะครับแล้วเราค่อยไปต้มอีกน้ำหนึ่งทีนี้แป๊บเดียวแหละพอน้ำเดือดเราก็สามารถเอามาทำเมนูต่างๆได้เลยเราก็มาแคะเอาหัวหอยออกจากตัวนะครับเราเอาแค่หัวมันนะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะครับถ้าไม่เอาออกอ่ะท้องเสียได้ง่ายๆเลยถ้าตามหลักแล้วถ้ากินง่ายๆแบบบ้านๆก็จะต้มเสร็จเอาแคะออกแล้วก็ไปบีบน้ำมะนาวคั้นเกลือเอาคาวออกแล้วก็มาทำเมนูได้เลย
อู้ เนื้อเยอะเชียวแต่ปกติผมว่าคือผมเคยทำงานกับวัตถุดิบทะเลซะเยอะมันก็คล้ายๆกันเงี้ย
ครับผม
หอยหวานใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องอารมณ์เดียวกันไหนอาจารย์บอมติ่งตรงที่ว่าคือตรงไหนครับ
อ่านี่คือ ส่วนสำคัญเลยแต่ถ้าไม่เอาตรงนี้ออกให้ทำสะอาดแค่ไหนก็ท้องเสียในเมื่อหอยเชอรี่จะกินแค่ส่วนหัวทั้งเท่านั้น
อ่าสำคัญนะครับต้องเอาจุดนี้ออก นี่เนาะ
ครับ
ส่วนที่สองนะครับ
ครับผม
step อันตรายที่สองห้ามกินปลาหรือกระเพาะและห้ามกินไข่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะกินเลยก็กินได้
ครับผม
แต่มันอาจจะเหม็นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะลวกอีกครั้งนึงดีกว่า
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรอชิมตอนลวกแล้วทีเดียวกันดีกว่า
ได้ครับ
คือปกติถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยผมจะชอบบอกว่าต้องใช้ทุกส่วนให้ได้ต้องใช้ทุกส่วนให้ได้แต่กับอันเนี้ยช่างมันเถอะทุกวันนี้มันกระจายพันธุ์ได้ไวมากเรียกว่าฆ่ามันไม่ทันเรามากินแค่ส่วนที่เด็ดที่สุดอะและในหลักโภชนาการอะตระกูลหอยพวกนี้แคลอรี่ต่ำอยู่แล้วใครกินเนี่ยไม่อ้วนด้วย นี่แซ่บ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 พี่แอลทำไง แกะเม็ดกระถินนี่
แกะกระถิน
สไตล์อีสานบ้านเฮาใช่ไหมครับ
นะครับตำตำป่าแท้ๆเลยครับ
นี่ต้องมีเม็ดกระถิน หอยขาวมากจานบอม
ไม่แดงอะครับไม่แดงอะครับ
เนื้อมันขาว
อ๋อ
คิดอะไรกันจิตใจคุณสะอาดคุณคิดเรื่องพันนี้หรอ
ใช่ไหมครับพี่แอล
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือผ่านมาสองน้ำแล้วแต่ว่าผมชิมได้แล้ว
ครับผมชิมได้แล้วครับครับผม
ลองชิมให้ดู ไป ความหนึบๆสูงถ้าใครชอบกินหอยหวานผมว่าขั้นไม่แพ้กันเลย ถ้าไปย่างแบบหอยหวานอาจจะรสชาติเหมือนหอยหวานด้วยซ้ำองค์ประกอบตระกูลเดียวกันเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยผมว่าได้ความหนึบความกรึบโอ้อาจารย์บอมทำได้สะอาดมากอ่ะกลิ่นดินกลิ่นอะไรไม่เหลือแล้วอ่ะเพราะแทบไม่เหลืออะไรเลยเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยอาจารย์บอมตัดมาเนี่ย <laughs> นี่จานนาดไม่ยอมแพ้เขาจะโชว์ step เมื่อกี้ขโมยหอยจากฝั่งนู้นไป มาย่างโชว์ โอเค ออกตัวก่อนนะครับผมเองเนี่ยแทบจะไม่เคยทำส้มตำมาเลยในชีวิตเคยหัดตำนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตำไม่ได้เป็นทำอะไรผิดเดี๋ยวเพิ่งทัวร์ลงนะวันนี้ก็จะให้อาจารย์บอมกับทีมสุพรรณเนี่ยมาช่วย coaching ให้หน่อยว่าควรจะใส่กับปรุงรสประมาณไหนนะก่อนทับเดินด้วยท้องขอก่อนเถอะหิวมากเลย <laughs> ขอแอบชิมหน่อยนี่หอยเชอรี่อันนี้ทำอะไรบ้างต้มมาก่อนแล้วแกะมันเมื่อกี้ต้มแล้วก็หมักกะทิพริกไทยนิดนึงใช่ไหมอ่าแล้วก็เอาไปย่าง นี่เหมือนกึ๋นไก่เลยเหมือนหัวใจไก่ผสมกึ๋นไก่เบาๆหนึบๆอ่ะอืม เดี๋ยวจิ้มกับซีฟู้ดหน่อยอืม อืมนัวมันโหถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆหน่อยนะอืมขอน้ำเปล่าน้ำแข็งแก้วหนึ่งครับครับผม วันนี้ได้แค่นั้นละ อ๋องั้น มา ขออนุญาตเริ่มตำก่อนดีกว่าไหนจานบอมเราเริ่มจากอะไรก่อนดีเราจะทำตำป่าใช่ไหมเป็นเป็นพื้นฐานของของหอยเชอรี่ที่น่าจะเข้าที่สุดแล้วผมว่าเท่าที่กินมาเนี่ยก็เดี๋ยวมีพวกเครื่องส้มตำต่างๆขนมจีนปลาร้าผักดองอ๋อใส่ต้นหอยเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าถั่วงอกด้วยเหรอ
อ่าผัก ใส่ถั่วงอกผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีหมู
ไปเรื่อยโอ้ผมหน่อไม้ผมชอบหมูยอด้วย
หน่อไม้หมูยอ
กระจุยกระจายเหมือนหาอะไรได้ก็ใส่ใส่ไปนี่ของมันของเด็ดของเด็ดทีเด็ดอันเนี้ยตอนเนี้ยผมว่ามาแรงมากกระถินกับสตอเนี่ยแรงสุดๆเลยกลับบ้านเนี่ยห้ามคุยกับใครเลยห้องน้ำนี่พักไว้ก่อนเลยแรงสุดๆกลิ่นเนี่ยที่สุดละเริ่มทำส้มตำกันดีกว่าครับจานบอมมาลุย
อ่ะพี่เขาได้เลย
ชิม ผมว่าขาดเปรี้ยว
มะนาวยังไม่ได้ใส่พี่
นั่น ว่าละ และไฮไลท์ของเราเอามาตำ โซ่น้ำเปรี้ยวปาก ตำป่าหอยเชอรี่สาระตั้ม X ทีมสามครัวบวกหนึ่งหัวสุพรรณมีบวกหนึ่งด้วย
หมด
อาจารย์ช่วยชิมหน่อย
ครับผม นะครับ
อืม
ผ่านครับ
ผมครับมามาท่านอื่นท่านอื่นมามามา
ครับผม
ได้ครับอร่อยอยู่
อืม
แป๊บหนึ่ง
คำใหญ่คำใหญ่
อร่อยอร่อย
แต่ตอนนี้เหงื่อมาแล้วแต่ละคน มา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 
ไหน
แน่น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 อยู่ข้างบนนะครับ ตำป่าหอยเชอรี่เรา อืม เข้าใจที่พูดละเหมือนจะไม่เผ็ดสักพักโอ้โหเหงื่อ
หอยก็ดีอ่ะ
ไม่ต้องแม็กเลยแซ่บมากจานบอมโอ้สุดยอดเรื่องของเรื่องเนี่ยส่วนตัวนะวัตถุดิบอะมันเริ่มมาดีด้วยทั้งปูนาเนี่ยก็เป็นปูที่อาจารย์บอมทำมาอย่างดีนะครับแล้วก็พอหอยที่อาจารย์บอมล้างมาสองน้ำแฮชแท็กใหม่นะครับอาจารย์บอมสองน้ำพอวัตถุดิบดีถนอมมาดีปลายทางก็จบสวยปิ๊งสูตรเนี้ยคงไม่ทำอะไรจากนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรอกแค่อาจจะไปปรึกษากับพี่วุฒินะครับว่าปรับรสชาติประมาณไหนดีกับผมว่าที่เราคุยไว้น้ำมะขามมาหมดนะเดี๋ยวใส่น้ำมะขามให้เปียกๆแล้วก็เอาพริกแห้งโรยข้างบนสีแดงแน่นๆเพื่อช่วยเรียกน้ำย่อยให้น่ารับประทานมีเม็ดกระถินข้างบนหนาๆหน่อยนะ
ครับผม
พูดแล้ว โอ้ยหิวน้ำวันนี้สุดยอดมากเดี๋ยวสูตรเนี่ยผมแจกวิธีทำไปทำให้ดูเป็นคลิปสั้นๆในแฟนเพจสาระตั้มนะครับไปกดฟอลกับไลค์กันไว้ด้วยนะก็เดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆไปดูฟรีได้เลยโอ้โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งมันตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆทุ่มเทที่สุดอีกแล้วนะครับวันนี้ทั้งช่วยกันหาหอยตั้งแต่แรกจน ต้องบอกว่าช่วยว่ายน้ำสามคนวันนี้ไม่ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน โอเคยังไงวันนี้เนี่ย <coughs> ขอบคุณมากสำหรับวิชาตรงนี้โอ้แล้วความแซ่บตรงนี้เหงื่อมาเต็มว่ายังไงผมมีของที่เรื่องพิเศษจากทีมผม มาฝากให้ด้วยนะครับนี่ ครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้ตกเองกันนะครับแต่ว่าเราก็ไปดำจับหอยกันเองนักเลงพอมาก็จะเป็นเสื้อตามนี้เลยความมีใครอยากได้ตอนนี้ก็มีวางขายแล้วนะครับสามเก้าเก้าส่งได้ทั่วประเทศไม่รวมค่าส่งนะสามเก้าเก้าเนี่ยก็ติดต่อได้เบอร์เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับแต่นี้ใครช่วยผมตามหาวัตถุดิบขออนุญาตมอบให้คนละชุดก่อนนะกันนะครับขอบคุณอาจารย์บอมมากๆนะครับ
ครับ
ครับผมอ่าขอบคุณขอบคุณอาจารย์อาร์ตนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นัทนะครับครับผมแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นาค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม แต่ระหว่างนี้เนี่ยผมขอเตรียมตัวไปลงภาคสนามของจริงก่อนดีกว่ากับการเป็นพ่อค้าขายส้มตำเมนูสาระตำเนี่ยหนึ่งวันยังไงต้องขอบคุณพี่ๆมากๆในวันนั้นถ้าว่างเดี๋ยวเรียนเชิญไปกินด้วยกันนะครับอ่า
ขอบคุณครับ ได้ครับผมได้ครับ
น่าไปดูหน่อยว่าสภาพเปลี่ยนลุคจากผู้บริหารไปเป็นพ่อค้าส้มตำของผมจะเป็นยังไงงั้นมีอะไรไม่กี่วันเดี๋ยวเตรียมตัว training แล้วก็ลุยหน้างานกันครับเจอกันที่ร้านหมูปลาสายซิ่งไป
จัว จัว